สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้ำรพีภัทรพาลูกๆเล่นน้ำเลี้ยงควายไม่ยึดติดหรูอยู่แบบติดดินถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่เลี้ยงลูกได้อย่างติดดินมากๆสำหรับน้ำรพีภัทร เอกพันธ์กุลที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีโดยเจ้าตัวเลือกที่จะเลี้ยงลูกแบบไม่ยึดติดความหรูหราให้อยู่กับความเป็นธรรมชาติมากที่สุดด้านน้องโอเชียนน้องมารีนและน้องอาโปก็มีความสุขกับชีวิตสุดเรียบง่ายนี้มากๆแต่วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมความน่ารักของครอบครัวนี้ที่พาลูกๆเดินเล่นชมควายในบริเวณบ้านซึ่งเป็นภาพที่ดูแล้วมีแต่ความอบอุ่นไม่มีความวุ่นวายเลยแม้แต่น้อยแนะนำว่าเป็นครอบครัวที่น่าเอาเป็นแบบอย่างจริงๆด้านชาวเน็ตเองเมื่อได้เห็นภาพดังกล่าวก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงความน่ารักของครอบครัวนี้กันอย่างล้นหลามบอกได้คำเดียวครับว่าดูไปยิ้มไปจริงๆครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ